บังกะโลที่ยายปามาพักพี่น้อง เอส เอส พี บังกะโลพี่น้องบรรยากาศดีมาก เดินไปหาอาหารกินแล้วก็ จะไปไอ หาดูหาด ด้วย ไม่ได้เอารถไปนะเดินเอา ถ้าใครมาพักมีมอเตอร์ไซค์มาพักมาด้วยดีมากนะ อย่าปาเอารถยนต์มาเนาะ เอารถยนต์ก็เอาไปได้นะคะแต่ว่าทางมันคดเคี้ยวนะมันไม่สะดวกเท่ากับมอเตอร์ไซค์พี่น้อง <coughs> บรรยากาศดีนะบังกะโลเนี่ยพี่น้อง ไอ้ที่เป็นหลังหลังหลังเล็กๆก็มีนะแต่เป็นพัดลมนะคะพี่น้อง เนี่ยอย่างที่ยายปาที่เห็นข้างหลังพี่น้อง เป็นโซ โซลาร์เซลล์แล้วก็ อันนี้นี่ยายปาเคยมาพักก่อนพักนั่นนะคะพี่น้องที่เป็นหลังๆพี่น้องมันเป็นพัดลมนะห้อง ห้องก็ไม่ใหญ่นะคะมีห้องน้ำมี โอเคอยู่นะคะแต่ ถ้ามาสองคนผัวเมียสู้ อยู่อย่างนี้ก็อยู่ได้นะคะถ้าอาบน้ำเย็นได้ เออไม่ไม่ไม่ต้องการมีไอ้ตู้ยงตู้เย็นอะไรก็อยู่อยู่แบบบังกะโลอย่างนี้ได้นะคะแต่ข้างบนอ่ะ มันเป็นแอร์นะคะ เวลากลางคืนที่บังกะโลพี่น้อง ก็จะเงียบสงบกันดีนะพี่น้อง เขาออกไปหาอาหารกันกันเนาะ นะคะ บางคนเขาก็มาพักผ่อนแล้วนะ มีห้องที่ยายปาอยู่ ตานั่ง เมื่อวานวันนี้เช่ามอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง จอดท้ายรถเก๋ง หน้าห้องเขาก็จะจัดด้วยดอกเข็มเนี่ยพี่น้อง ตัด สวยงามนะพี่น้องทุกห้องเลย นะ